ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการบ้านนอก Station ครับ สำหรับเช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูเบ็ดกบกันครับ ใส่เบ็ดกบไว้ทั้งหมด 9 คันครับ เมื่อคืนนี้โดนไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นเบ็ดปลาอีก 7 คันนะครับ มีเบ็ดทั้งหมด 16 คันครับ มาลุ้นไปพร้อมๆ กันครับ เมื่อคืนนี้คันนี้โดนไปครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เช้ามาเป็นไงครับ เรียบร้อยครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ดูฝั่งนี้ใส่เป็นเบ็ดปลาครับ ตัวนี้เป็นคลองสาธารณะครับคุณผู้ชมครับ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ใส่เบ็ดปลาไว้ตรงนี้หนึ่งครับ เงียบกริบครับตรงนี้ครับ ตรงนั้นเป็นเบ็ดกบครับ ก็เงียบครับ อ่ะ มาลุ้นกันต่อคุณผู้ชมครับ เบ็ดกบ 9 คันครับ ผ่านไปแล้วสอง ยังเงียบกริบครับ เป็นเบ็ดกบตรงนี้คันหนึ่ง ยังเหมือนเดิมครับ ยังคันติงหลิงเหมือนเดิมครับ เหยื่อยังอยู่ครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวดูกันไปยาวๆ เลยครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังครับ โอ้ มีนกขึ้นไปด้วยครับ ผมขอถอดรองเท้าเลยดีกว่า เมื่อคืนนี้ตรงนี้มีกบแบบนั่งเฝ้าเลยครับ แต่ไม่กินครับ ตัวนี้พันครับ น่าจะหลุดนะครับตัวนี้ ดูครับ คุณผู้ชมครับ ดูครับ เนี่ยครับ พันเลยครับ กบน่าจะไม่ตัวใหญ่มั้งครับ สถานการณ์นี้ ดูกันต่อคุณผู้ชมครับ จะมีตัวไหมครับ จะมีตัวหรือเปล่า อ๋อ ครับคุณผู้ชมครับ โดนแล้วครับคุณผู้ชม คันมีอาการครับคุณผู้ชม โอ้โห คุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับ โดนไปแล้วครับ ดูคุณผู้ชมครับ ดูครับคุณผู้ชมครับ ดู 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 ดูครับ โอ้โห เป็นกบ เป็นกบตัวบักเอฟเลยครับ เอาไงดีครับคุณผู้ชม มาคนเดียวนะครับ นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมหาวิธีก่อนครับ โอ้ คันนั้นก็น่าจะโดนครับ คันนั้นก็น่าจะโดนครับคุณผู้ชมครับ มาดูครับ คันนี้ก็น่าจะโดนครับ ดูครับคุณผู้ชมครับ เรียบร้อยครับ บอกแล้วครับ มีตัวจริงๆ ครับคุณผู้ชมครับ มีตัวจริงๆ ครับ เนี่ยคุณผู้ชมครับ มีตัวจริงครับ แต่มันตัวไม่โตครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ สำเร็จจนได้ครับ ผมต้องเอาขึ้นมาก่อนครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับ 2 แต้มนะครับคุณผู้ชมครับ นะครับ เดี๋ยวนะครับ มาคนเดียวครับ แล้วก็ถอดรองเท้าไปแล้วด้วยครับ ยากครับ อึ๊บ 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 โอ้โห ยังโดดลงไปอีกอยู่ครับ มาใส่อีกน่าจะโดนครับ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่ครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้กบใหญ่ครับ ตัวนี้กบใหญ่เลยครับ โอ้ เดี๋ยวครับ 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 โอ้ ยิงยัง ยิงยังเลยครับ ไม่ได้เอาอะไรมาใส่ด้วยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ โอ้ หมานแล้วครับ รอดแห้วแล้วครับ เมื่อคืนนี้ได้เป็นหนึ่งครับ แต่ตัวตรงนั้นก็น่าจะหลุดครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับ มาลุ้นกัน เอ้ย จุ๊บ รู้สึกว่ามันจะหลุดไปแล้วครับ มาแล้วครับ 2 แต้มแล้วครับ มาลุ้นกันต่อคุณผู้ชมครับ ดูกันยาวๆ ไปเลยครับ เราจะได้ไปกี่แต้มครับ อึ๊บ อึ๊บ มาลุ้นกันครับคุณผู้ชมครับ โอ้ ผมว่าแล้วครับ เพราะว่าตอนหัวค่ำอะครับ มีคนมาแทงปลาเยอะครับ แล้วก็ไอตัวเจ้ากบอะนะฮะ ไอตัวเจ้ากบเนี่ยมันกินเบ็ดเราอยู่ครับ คุณผู้ชม มันกินเบ็ดอยู่ เพียงแต่ว่ามันน่าจะหลุดนะครับ มันน่าจะหลุด เบ็ดปลาคันนี้ยังเงียบกริบครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีเดียวครับ ตอนนี้คันนี้ก็มากินนะครับ แต่น่าจะหลุดครับ เมื่อคืนนี้กินไปน่าจะหลุด คันนั้นก็ยังอยู่ดีครับ เบ็ดปลาเหยื่อค่อนข้างหมดไวครับ เบ็ดปลาเหยื่อค่อนข้างหมดไว โดนแบบชุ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 บทีเดียว แล้วก็น้ำมันลดลงเยอะด้วยครับ <coughs> อึ๊บ คันนี้เป็นไงครับ ตัวที่อยู่ริมห้วยครับ เนื่องจากว่ามี เป็นริมคลองครับ เนื่องจากว่ามีพี่ๆ เข้ามาแทงปลาเยอะครับ ก็เลยอาจจะทำให้ กบไม่ค่อยเข้าครับ ตัวนี้น่าจะหลุดครับคุณผู้ชมครับ หลุดแน่ๆ ครับตัวนี้ครับ สายพันเป็นเกลียวเลยครับ ดูคุณผู้ชมครับ เราอาจจะมาช้าครับ นี่ครับ เอาละครับ คันสุดท้ายครับ ใส่เบ็ดกบ 9 คันครับ โดนไป 2 เมื่อคืนนี้อีก 1 เป็น 3 ครับ มาดูคันสุดท้ายกันครับ คันสุดท้ายใส่เบ็ดกบไว้ตรงนี้ครับ จะโดนไหมครับ เป็นไงครับ คันเป็นไงครับ โอ้โห โดนคาบซิดครับคุณผู้ชม โดนคาบซิดออกมาครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ใส่ไว้ตรงนี้ครับ โดนคาบซิดครับ อ่ะ สรุปผลงานครับ วันนี้ เช้านี้ได้ไป 2 ตัวครับ เดี๋ยวได้กับข้าวแล้วครับ เช้าวันนี้ ก็เมื่อคืนนี้ 1 เป็น 3 ครับ เบ็ดกบเราครับ เบ็ดกบ 9 คัน เบ็ดปลา 7 ครับ เป็นว่าได้กบมา 3 ตัวครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องบ้านนอก Station ของเราด้วยครับ